มาตกเนาะแดดแดดที่ฝนฝน
อ๋อเนื้อสดมากเลยครับผม
นะฮะ
โอ้โหมีตับด้วย
จานหนึ่ง ครับ
ครับบรรยากาศเดี๋ยวพาชมบรรยากาศหลังร้านกันครับผมมักบรรยากาศแบบทุ่งนานะครับผม
การระยะไทยเอาถูกน้าบนครับ
ครับ โอ้โห บรรยากาศดีครับผมกำลัง
บรรยากาศดีเลย
เก็บเกี่ยวเขาพอดีเลย ครับ หุงพอดีต่ำอ่อนๆนะครับทุ่งนาบ้านหนองสอนะครับวันนี้ มาครับพามากินร้านก้อยแซ่บประจำบ้านหนองสอครับผม ลูกค้ามาซื้อกลับบ้านเต็มเลยครับเมื่อกี้นี้ ซื้อร้านยังครับเฮีย
ฮะ
ร้านยังครับเขาเอิ้น
โดยร้านไอ้ครัวริมห้วยครับ
ร้านริมห้วยผู้ช่วยคมค่ะ
อันนี้ยังมีคำสิแล้วครับยังถูกต้อง
ค่ะริมห้วยผู้ช่วยคมค่ะ
โอเคครับผม
เป็นแถวนี้ก็มากินแถวนี้หมดในเขตของตำบลลำปาวหรือว่าขมิ้นหนองกรุง
ครับ
ก็จะมาร้านนี้เป็นก้อยที่แบบเขาก็เรียกก้อยพรีเมียมเนาะ
ครับก้อยพรีเมียมโอ้โหดูดิ
ค่ะ ค่ะอยู่แถวนี้เขาจะรู้จักหมดถ้าเกิดแถวนี้เขาจะรู้จักว่า ร้านผู้ช่วยคมเนี่ยอยู่แถวไหนเขารู้หมดเลย
ครับ ครับ
ถ้าอยู่แถวนี้นะคะ
เมนูเด็ดๆกะก้อยป่ะครับกับต้มมันป่ะครับ
ค่ะ ค่ะเมนูเด็ดๆก็คือ
นะเดี๋ยวทำต้มแห้ง
ครับ
ทำต้มแห้งค่ะ
ต้มแห้ง
มีทุกอย่างค่ะที่นี่มี
ตามสั่งก็มีครับเนาะ
ตามสั่งก็มีค่ะ
สุดยอดมานั่งที่แรกโอ้โหหอมมากเลยผัดกะเพราเนี่ยครับ
โอ้โห
ฝีมือครับผัดได้หอมแรงกว่านั้น
เดี๋ยวจะทำจัดผักไปให้แล้วก็ทำพวกไอ้ต้มแห้ง
ครับ เดี๋ยวส้มตอนโคตรก้อยสักหน่อยก่อนครับ
ค่ะ
นี่ครับผู้ช่วยคม
ค่ะ
ผู้ช่วยยังครับ ช่วยในบ้านสิบ่ครับหรือว่าช่วยกำนัน
อ๋อผม อ๋อเพื่อนเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะหมู่3ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ครับผม เปิดจักปีแล้วครับมายามใดว่าสิซิมกับนี่แหละครับนี่แหละได้ซิมมื้อนี้ละ
โอ้ อันนี้ก็ประมาณ หลายปีอยู่ครับ
ประมาณ 5 6 7 ปีแล้วอยู่ที่นี่
โอ้โห เป็นที่ของตัวเองเลยครับตรงนี้
โอ้หรือที่ของเสียแคทไหมคะ
เป็นที่ของ ยาย
โอ้
ของเสียแค่นี้เหรอ
ครับ ขายยางเท่าไหร่ครับ
อ่าก็แล้วแต่ลูกค้าเป็นสั่งได้ครับเป็นสั่ง ยังเริ่มต้นจาก60 บาทขึ้นไป
อ๋อครับผม
อ่า
โอ้เนื้อสดดีมากเลย มาเฮ็ดคือกันบ่ครับผมหอมรวมบ่ครับ
ครับหอมรวม
ใส่เป็นดีอันนี้บ่ครับ
ไม่อันนี้ไม่ใส่สำหรับทอดใส่ต้มแต่อันนี้ไอ้ใส่ไอ้บีแท้ครับ
ดีแท้นะครับเนาะ
ของ
ใส่เลือดบ่ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนมากไอเซียเพิ่นบ่ค่อยกินเลือดนะ
บ่ครับเอาตามเพิ่นมักเลยครับ
เออครับก็เพิ่นมาสั่งกันเลยเฮ็ด
ครับผม
ใส่ปากแล้ว
ครับ ขมบ่เพิ่นมักขมบ่
ก็เพิ่นก็ขมประมาณปานกลาง
เนาะ
ครับ
เพิ่นก็นักชิมเหมือนครับเพิ่น
อ่าฮะ
สุดยอดคือกัน
จะได้ชิมมันนี่ล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปรอชิมข้างนอกเลยครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ นี่ครับผม สุดยอดเลยครับ เห็ดข้างแบบผัก มีรังนกเพียบเลย นี่ครับข้างหน้าก็เป็นร้าน ขายหัวอาหารสัตว์ ของเสี่ยแคทครับของพี่แคทนั่นแหละ ครับที่มาเฮ็ดกับเขาบ่อยๆก็เลย ครับโอ้ที่ไอ้เราเบิดเลยครับที่ทางนี่บ่ต้องห่วงเลยติดรถตัดหน่อยครับนะ ครับนั่นนี่เลย ห้องน้ำก็สะดวกสบาย คอยเป็นน้องสอจะเด็ดขนาดไหน เจ้าทินพาชิมเลยมื้อนี้พี่แคท ทักทายนะพี่
โอ้ยสวัสดีครับ
<laughs> นี่นะครับมายามใดนี่เขามาในเมืองนี่ต้องแวะหาพี่ตลอดที่เขา เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่ คลองหยังพี่เขาเอิ้นนี่
ของหัวน้อย
ห้วยน้อยนะครับผม น้ำสะอาดมากครับผม เพราะฉะนั้นผมนี่มาเก็บผักบุ้งเลยแล้วครับนี่ไปหาผัดเลยนี่ ตรงข้ามก็เป็นตลาดตอนสิล่างแล้วตลาดนั้นที่แรกกำลังสดใสอยู่ นะครับปลาเขากำลังเหลืองๆเลยครับ โอ้สุดยอดครับ นี่เจ้าของที่นั่งอยู่นี่แหละครับ สุดยอดตัวนี้เสียแคทเลยครับ เพลงเปิดกันฟังแบบจิบเบียร์ไปด้วยเดี๋ยวลอกบึกก้อยครับ
ไทยแล้วเหรอบ่
ถ่ายแล้ว ผู้ช่วยคมบ่
แม่น
เอื่อยแล้วซื้ออย่างมาที่นี่
ผู้ใด
เมียเรา
เมียใส่พ่อใหญ่ไก่
บ่
กับร้านไหนผม
เอาลูก
ผักกระเดาก็มี ไหน สวัสดีครับผมสวัสดีอยังเป็นทางการ มาครับพามากินก้อยบ้านหนองสอครับผม ร้านนัมเบอร์วันเลย อันดับหนึ่งแล้วครับวันนี้ แจ่วมีทั้งขมทั้งเปรี้ยว ที่โอ้ที่เด็ดลืมเห็นครับผมมีผักกระเดาผมตัวนี้ครับนี่
นี่ค่ะ
มีพร้อมครับผม
เอาไม้ใส่น่ะ
เอาอยู่ตลาดซื้อมาจ้ะ
นี่นะครับ
โอ้อยู่ตลาด
เป็นตะแซ่บเลยดอกใหญ่ๆจริงๆครับ
แม่ผักกระเดา ดอกใหญ่ๆ
คือ
ก็อยุดสาเฮาก็มี
ขึ้นหรอบ่
นะครับหูยน่ากินมากเลย ต้มแห้งครับอันนี้คือต้มแห้ง
เองวะ
เห็นไหมพี่ เดี๋ยวขอจัดที่สวยก่อนนะครับผม มากินต้มแห้งเฮ้ย ดุย แต่สุ Luk Esan ต้องขอตุยอัน เพิ่มแล้วกินข้าวแซ่บก่อน มาขอโทษนะพี่ ครับผม จะพาไอฮักไอ โดนใจเลยไอได้เว้า จะคำไปเลยพี่เลย เอาคำที่แบบเว้าไปละ ว้าวเลยครับไอเป็นคนเว้าตรงเลยครับไอเป็นแบบผ่านประสบการณ์มาเยอะ พูดยังไปนี่แบบ ถูกต้องเลยนะครับความจริงเลยแหละ ครับ นี่
ตัวกินซอยจุ้ยบ่
ส่วนมากมักสิล่ะพี่ สู้บ่ค่อยมักปานใดได้ เบิ่งก่อนเพิ่นสิว้าวขนาดใด ขอบคุณครับ
บ้าวให้เราหลุด
<laughs>
สั่งบ่คมอะไร
ขอบคุณอยู่เฮ้ยครับ
จับเจียว
เพื่อนแซ่บๆอยู่บ้านเลย เนื้อสดแล้วก็ ต้องให้แบบร้านเฮ็ดเลยบ่ต้องแบบสั่งว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ครับกินที่แรกจังฮู้ว่าร้านเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บ เอาสูตรเพิ่นเลย แซ่บอีหลี ต้มแห้งเคยลองได้นี่ เฮ็ดต้มแห้งกินอยู่บ้านกับตำบักหุ่งก็มีแต่แม่นมีปากน้ำกับพวกปอดแค่นั้นครับแต่อันนี้หลากหลายมากเลย
ใส่
แม่นนี่อันนี้ก็มีนี่ จักอีหยัง
กินรสบ่ตายดอก
กึดๆดีครับผมกรุบๆแซ่บดีขม แจ่วส้มมาที่นี่ โอ้ว้าวดีครับผม มาลองเบิ่งครับผมเดี๋ยวเฮ็ดโหดให้เบิ่ง เอาพี่แคทอายเลยคำนี้ ขาพยาธิไปในตัวเขาจะเอิญ นะครับอู้ หอม ดูหอมต้นปลาเค็งเคยปู ผักกระเดาก้อย ขมบวกขม พริกอ่อนทั้งนี่ โอ้มาจิ้มครับผม ตรงขามสะพานอยู่เลย ข้างร้านพี่แคทแล้วครับผม ข้างรถตัดมา แต่ที่มีทางเขาแบบหนาร้านพี่แคทเลย ขายหัวอาหารทุกอย่างอาหารสัตว์ครับ พริกกับบ่เผ็ด ความละลายอัน ผักกระเดาลงไปในคอมันติดอยู่น้ำร้อนอยู่ขมมันเล่าอยู่ แต่มันหอมดีกลิ่นอายของอีสานบ้านเฮาเลย กัดเข้าไปกินหอดป่นปูเลยครับผม ป่นปลาดุกนะ จับปลาดุก
เล่าให้เราเนี่ย
เบ้าอีหลีพี่ แล้วก็บ่แพงครับก้อยมันว่าเริ่มจาก60 บาทแล้วครับ เดี๋ยวตับหนึ่งตอน ใน สุดยอด ถ้าอยากผมเห็นเพิ่งผัดกะเพรา เห็นลูกค้าเพิ่งกินทุกผมเลย เพิ่นผัดออกมาแบบหอมจานบางง่ายเลยเพิ่นก็ตักพริกใส่ หิวเลยแต่ว่า เมนูหลักเพิ่นเป็นนี่นะครับก้อยกับต้มนะครับผม ตรงนี้อันนี้มันจะมีแต่แบบน้ำแซ่บครับผม นี่ ข้าวผัดปิ่งทะเล แจ่วส้มมาที่นี่ บ้าเลยดีอันนี้ยอมรับเลยเนี่ย มาสั่งมั้งครับผม แบบมีเครื่องดื่มเย็นๆจริงๆวันนี้มีขอบคุณเสียแคทครับพี่แคท
เอาครับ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 
ก็จะมีอย่างจะฝากนะครับ พี่เพิ่นเลี้ยงหมูครับผม40 ตัวขายโลกบาทพี่ ไปขายเอง
100
ขายโลละ100นะครับผม ท่านละขางสิบ่
แมนหมูเป็น
หมูเป็นๆนะครับผม จักเดือนพี่
4 เดือนครับ
พอดีเนื้อหวาน
สาวซ้ำน้อยเหรอ
หรือ
โอ้โห
หาลองให้ครบทุกผักอันนี้ผักหนอกครับผมผักหนอก
มักผักคักว่ะ
เว้ยแต่อาหารต้องแซ่บผมเนี่ยครับผมจังสิกินก็ผักแซ่บได้ ก้อยเพิ่นสุดยอดอีหลีตุ้ยเอาสิเบิดก่อนพี่แคทล่ะ
ตุ้ยรถสั่งไหม
สุดยอดอีหลีพี่
มันจะสั่งไหม
ก้อยแซ่บแล้วความหมาย
ความขมอยู่เลย
ก้อยพอดีแล้วแต่สิลองแบบคูณ 2ครับนี่เอิ้น แจ่วขม คำพ่อคนมันสอนสื่อสาย ที่กลับไปกินบ้านนี่ผมบอกเลย เป็นเมนูอีสานที่แบบ เป็นบุญนะครับต้องได้กิน ก้อยงัวจุสิ ปลาบักหนอกหอมแห้งเลยครับ บรรยากาศดีๆครับอันนี้กันแดดแล้วเลยนี่เปิดไปเบิดนี่แบบงามเลยครับ คุณนะนกมาเล่นเต็มเลย สุดยอดผักกระเดา เนี่ยผักกระหลายพร้อมที่เป็นร้านก้อยที่สมบูรณ์แบบ ทัว โหระพา วันอายเอิญผักอย่างเดียว
ผักกาดหิน คือว่า
บางคนเอิญผักกาดสอย
ผักกาดหิน
บ่
กินเบิด ทั้งไหม
เว้ยบ่เหลือแล้วครับ
กูว่ากินก๋วยเตี๋ยวมาล่ะ
<laughs> ย่อยแล้วเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว แซ่บครับผมไม่รู้มัก มาแบบนี้ผมว่าออกมาผมสิมาซื้อก่อยแล้วพี่ ยอดไปกินยอด ชอบใจมากแซ่บครับ เอาที่หมักฟังยัง ลองเบิดแล้ว งั้นมาเขือครับ กินดูแล้วเขือเงี้ยเพิ่มพลัง
กินหมกแตงอะไร
เป็นไง จังมีน้ำไหลวะพี่
แม่น
<laughs> น้ำในโตแล้วผมเป็นให้ชอบชุ่มชื่น
<laughs>
เทียม ดาวมาก ยอด กินกับไก่ลองพริกแบบนี้ผมว่า พอดีหอมๆบ่เผ็ดแห้ง งู สุดยอดครับผม
ไก่
มาแล้วพี่เพิ่ม พี่ต้มที่เด็ดเฮา
ต้มแห้งต้มแห้ง
ครับ อันนี้คือนี่ยังมันนี่พี่นี่
ใส่ไง
เนาะ
พวกกระเพาะพวกอย่าง
บาดกระเทียมเผ็ดโอ้พริกอีกกระเทียมหัวใหญ่ยัง โอ้โหเสียกูหมูเลย สุดยอดครับ มาลองสั่งเบิ่งครับผม ทางร้านบิ๊กแคทมาฝากอะขอถ่ายรูปน้ำ เสียเพิ่นก่อน ติดตามมาเลยครับวาง พี่คนจะมานั่งกินน้ำเลย <laughs> แต่ผู้สาวนี่เพลงพี่ อยาก
ผู้สาวเห็นอยู่
ไม่เห็นนะครับ มีอันยาครับผมมัก พอแล้วพี่พอแล้ว
ไอ้ถ้ากินอยู่ไหมมึงกินเบิดแล้วไหม
หยุดไปพี่อ่ะ เหมือนกันครับผมขอบคุณพี่แคทมาเนี่ย แล้วก็ ด้าน จากสันผู้ซอย คืออย่างผู้ซอยคมครับผมเพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีเพิ่นมาที่หนึ่งก็แม่นความเพิ่นอีหลีครับผม
ผม
แซ่บมากปิดท้าย นี่นะครับผมอย่าลืมมื้อนี้แต่คนแบบบ่กินอัน ดิบ
บอมัน
เนี่ยใส่อ่อนพอ
บ่แม่นดิมันเป็นใส่ไง
บ่
ไอ้บ่กินเนื้อบ่กินปอด
สุดยอดเลย เครื่องในเลือใส่เลย
สั่งได้สั่งได้ อุดหนุนเพิ่นโลด
แน่นอนครับผมอาจจะเอาแต่ใส่ก็ได้ใส่เลย
กระเพาะใส่
แม่น
กึดกึด
นี่ติดเนื้อแล้วที่นี่เนื้อติดยุ่งย่อย ครับ มาลองขมกันนะรอบนี้ ไปแล้วครับผมแซ่บๆสุดยอดดีเลย ผมทั้งเทียบ เลยพ่อพัก ไม่รู้ผักครับผม น้อมรับเลยอย่างมันเป็นร้านก้อยที่แบบ แซ่บมาก บ้านหนองสอ
แซ่บกว่าในเมืองดิ
แม่ง แต่ในเมืองมันก็ อีกแบบครับผม แต่มันแบบชื่อก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกมันจะมีครบแบบให้เขาเลือกแบบบ้านๆก็กันครับ สุดยอด
แซ่บกว่าในเมือง
ด่านบูบานเนี่ยต้องรู้จักทำเลแค่นั้นนะครับด่านนี้สุดยอดเลย ไปครับดูอยู่ดีแซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ว้าวมาก
เอา
สู้รอแน่เว้ย
แซ่บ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 
สวดจะบอกครับ
สด
นี
สด่คัก
กัดแขวเบ้า เนี่ยครับผมแนะนำเลย สุดยอดเลยอันนี้แค่สั่งแต่แนวหมัก แต่นี่ครับเห็ดร้านก้อยร้านลาบจะแพงผักครับผมมีเบิดทุกอย่างแบบนี้แหละสุดยอด สุดยอดสุดยอด บรรยากาศดีๆครับ ผมมาคล้องนี่แหละมาหอมเลยผมมายืนเบิ่งนี่ครับถึงน้ำที่แบบ บ่ค่อยงามแต่ว่ามันยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับผมผักบุ้งออกหยังกี่หลายโอ้ยแต่ก่อนเลิก
มันนอกคอกนะ
งานเลิกเรียนอยู่ผมสิมาจังซี่ล่ะหาแมงแคงน้ำยอดผักบุ้งไปคั่วกิน ตอนไปอยู่หอนี่มักเลย ว้าวมาก
ป้าหนูกินแบบนี้ดีวะ นึกไร
<laughs> สุดยอดแซ่บมาก นี่ครับอีกจานเลยเป็นโทษเลยเมื่อกี้นี่กินเบิดผู้เดียวโอ้ดูว่าแซ่บอีหลีเลยครับผมเนี่ยสีเนื้องามแบบ อิหยังนี่
คอหมูย่าง
เฮ็ดเองเลยบ่
ทำเองค่ะ หมักเองทำเอง น้ำจิ้มก็ทำเอง
โอ้ต้องชิมแล้ว
ทุกอย่าง
จักบาทนี่ส่ำนี่
100จ้า ทั้งลิ้น มีลิ้นมีไส้
เห็นใสพร้อม
มีคอหมู
ต้องลองต้องลอง หมูโลจักบาท
หมูโลละ180
นี่ผู้ผลิตมันขายส่งโลละ100
บอกไป
เอาไปขายเอง ซื้อจากเคียง180ติ
นี่ค่ะ
ซื้อเคียงไปไอ้
น่ากินอยู่ครับผม
อึ้งคือเป็นเนี่ย
อ่ะ
100สม
อันนี้น้ำจิ้มรสเด็ด
มาครับ ตอนแรกมันจะแซ่บขนาดใดอันไหนแซ่บกว่าหมู่คอบ่
แซ่บซุอย่างค่ะ คัน สท.เฮ็ด
ไหน <laughs> ลองแบบสูตรหมักซื่อๆยังบ่ต้อง จิ้ม ออกหวานๆครับผม นัวๆกลมกล่อมหวานนิด หวานนิดหน่อยหอมๆ หอมกลิ่นย่าง ผ่าน
เห็นแต่บักน้อยๆสองคนไป เฮ็ดซอยแม่
หมักฝีมือสิ
จากความ
ก็ที่เฮ็ด ก็เพราะว่าหมู่ลูกนั่นแหละ
นี่ครับผม
ดึงลูกให้อยู่
ใส่ไปที่นี่
ให้มันรู้จัก
ตอนนั้นมันก็ไปหาลิ้น
ยูทูป มันสั่น
บ่ขมเลยผมไม่กินข้าวเลย ข้าวสิเหนียวหน่อย
เอา มันก็ย่างโดนแล้วเนาะ
เนาะ
ต้อง
โอเคเชิญ
โอ้ยชิมก่อนเลย
ของแท้ต้องนี่แหละลิ้นของแท้ลิ้นสายตรงต้องบอกตรงเลยครับผมที่กันนี้
บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ
<laughs> ลิ้นเหนียว
หยาบแท้
เหนียวให้เอาลงเลยอยู่นี่
<laughs> อมลึก
ได้ลิ้น นะครับลิ้น
ปกติเขาต้มก่อนเขายังไปย่าง
เลียลึดเลย
ก็ต้ม ต้มไง
ต้ม
ครับอันนี้ลิ้น
ใช่มันจะละลาย
ทานนี่
มันจะเหนียว
กรุบกรุบ
แต่ถ้าย่างใหม่ๆมามันจะโอเค
จะร้อยหนึ่งนี่คุ้มครับผมไม่ครบเลยดู
ต้มไปเปื่อยนะไปย่าง
ฮะ
เขาสิ
ต้มไปเปื่อยไปย่าง
มาย่างเองนี่อันนี้สั่งเลยส่งถึงที่เลยบ่
โหด แล้วแต่ค่ะ
ในหนองสอนี่ส่ง
แล้วแต่ส่งในหนองสอจ้ะ
แซ่บครับผมเจ้าที่หนึ่งคือนี่แหละ
คอหมู
แม่นนุ่มแล้วก็ ลงตัวดีทั้งเขา น้ำมัก ได้แซ่บ กับพริกอ่อนเลย แซ่บไปพี่ข้าวหมูย่าง ใส่ก็แซ่บครับผมมันมีข้าวผมแต่มันเหนียวนิดนึง
ย่างโดน
ลิ้นก็แซ่บ มาลิ้นของแท้ เอาความจริงพี่มันว้าวอย่างเดียวเด้
ว้าวน่ะ
<laughs> โอ้มันทำดินเลย
พอกินอยู่พอกินอยู่พอกินอยู่
ในการเยอะครับผม แต่ขาดควบคุมไฟนี่ฝีมือแล้ว
แต่ว่าไอ้บ่กินหวาน
<laughs> มันจากหวานน้ำบ่พี่ ว่าอยู่ครับกินหวานหวานจ่วยมาเลยเด้ สินัวมากกว่าที่
มันคือหมูอะ หมูยายพรย่างตะกี้
<laughs> บรรยากาศในการครับบรรยากาศขึ้นก็ แซ่บ ขี้เข็บใหญ่มากเมื่อกี้บ่มีกล้องถ่ายทันอยู่ตัวใหญ่ดองเหลาสุดยอด โอเคครับมื้อ